มาเลยครับ วันนี้ก็อยู่กับซ่องสุดที่รักของผม เอ้ย วันนี้ก็อยู่กับซ่องเพื่อนสุดที่รักของผมเองนะครับ ซึ่งเขาอาจจะไม่รู้จักผมนะ แต่ว่าเขามาคอมเมนต์ในช่องผมนะ แต่ว่าวันนี้เขาได้ลงคลิปไปแล้วนะครับนะ2คลิปนะ ก็คือคลิปนี้กับคลิปนี้ มาเดี๋ยวมาฟังคำพูดของเขากันเลย
สวัสดีทุกคนอยู่กันในช่อง BLCTD วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับไอ้คนที่มันทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเป็นแฟนกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าภาพก็จะเป็นสีดำ แล้วก็พอเอา โทรศัพท์หรืออะไรขึ้นมานั่นแหละ มันก็จะมีคำว่า กูมีแฟนแล้ว ซึ่งคอนเทนต์นี้ผมจะ คอมเมนต์ไปว่า ใครถาม แล้วก็มันจะมีพวกประเภทอย่าง มันก็จะมีให้เติมคำอ่ะ แล้วก็มันก็จะมีอยู่หลายๆเม็ดเลยที่พิมพ์ว่า อันนู้นอันนี้เฉลยแบบเฉลยอ่ะ แล้วก็ก่อนที่จะลงเม็ดก็พิมพ์ได้ว่า ใครไม่กดไลค์ขอให้โชคร้ายตลอดชีวิต ซึ่งนั่น ไม่จริงครับ ผมจะบอกว่า ไม่เชื่อครับ โม้ ไม่เชื่อ มันหวังเอาอะไรอย่างเดียวเลยทุกคน มาบ๊ายบายครับ
ไม่ นาย อันนี้นาย ไม่ได้หมายถึงเราใช่ไหม ถ้าไม่ได้หมายถึงเรานายต้องมาคอมเมนต์ของเรานะว่าไม่ได้หมายถึงแต่ถ้าหมายถึงก็ มึงตายแค่นั้นแหละ ต่อไปคลิปที่2มาครับ
สวัสดีทุกคนกลับมาใน EP 2 ของการอธิบายเรื่องเป็นแฟนแล้วก็เรื่องกดไลค์ คุณจำข้อที่1ได้ไหม ถ้าคุณจำไม่ได้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็คือมันจะเป็นแบบ ผ้า รูปข้างหลังเป็นสีดำมันก็จะเขียนว่าเป็นแฟนกันไหมพอคิดจะจบก็เอามือถือออกมา มันก็จะมีคำว่ากูมีแฟนแล้ว ถ้าทุกคนได้รู้กันแล้วไปฟังกัน มันก็คือแบบมันจะมีพี่น้องพี่คือผู้ชายน้องคือผู้หญิงอย่างผมนี่แหละแต่ผมไม่ได้เป็นแฟนกันนะ ก็คือมันทำคลิปแบบคบกันเป็นแฟนกันทั้งที่ อายุมันจะไม่ถึง28เลย เอ๊ะ18แต่เด็กคืออายุมันน่าจะมา9ขวบ8ขวบ10ขวบอะไรอะไรขึ้นไปอะแต่ไม่น่าจะใช่ประมาณ13นะ13 13อยู่มัธยมละ ละมั้ง บ๊ายบายนะทุกคนอธิบายเสร็จ
ใช่ครับ13มัธยม13ก็ป.1 เอ้ย13ก็ม.1 ดิ13ม.1 อันนี้คือนายไม่ได้หมายถึงเราใช่ไหม โอเค เรากดไว้ให้นายแล้วคลิปที่2โอเค ก็นี่คือช่องของเขานะครับ ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะ ซึ่งเขาก็อธิบายจนตอนนี้น่าจะเจ็บคอไม่ไหวนะ ซึ่งนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย cameraman ไปแล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปดูช่องนายด้วยนะเพื่อนนะ